สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้พบกับมาตาพาเพลิน
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะหนูมันตา <laughs> Rainforest Cafe ค่ะคุณผู้ชม ที่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเหมือนสวนฝนร่มรื่นค่ะ ที่นี่เราจะมากันสองช่วงเวลานะคะ ตอนนี้เรามากลางวันก่อน เดี๋ยวจะมีกลางคืนอีกค่ะค่ะ กลางคืนก็จะเป็นดินเนอร์ บน rooftop นะคะ ก็คือบนดาดฟ้าค่ะ ป้าจองไว้แล้ว ที่นี่ต้องจองนะคะป้าจองโต๊ะไว้ให้แล้วค่ะคืนนี้ แต่เดี๋ยววันนี้กลางวันเรามาดูคาเฟ่กันตอนกลางวันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูของจริงข้างในค่ะ แม่กับหนูมันตาจะพาไปดูข้างในนะคะ ว่าสวยแค่ไหน แล้วเดี๋ยวกลางคืนเราก็มาดินเนอร์กันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
Come on.
นี่คือบรรยากาศภายในของคาเฟ่ค่ะ กว้างสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวหนูมาตาพาเดินดูทั่วๆนะคะ เป็นกระจกเห็นต้นไม้ข้างนอกสบายตามากเลยค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศจากด้านในใช่ไหมคะหนูมันตา
ใช่แล้วค่ะค่ะ
มองไปข้างนอก เป็นกระจกใสตลอดแนวเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลย เห็นต้นไม้ภายนอกเขียวชอุ่ม รู้สึกร่มรื่นสดชื่นมากเลยค่ะ เย็นสบายสายตาค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่แบบเหนื่อยๆนะคะ อยากจะทานอาหาร มีมุมพักผ่อนได้ผ่อนคลายสบายสายตานะคะ แม่แนะนำเลยค่ะ ที่นี่มามาที่นี่แล้วรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
ออกจากคาเฟ่ด้านในมาเที่ยวคาเฟ่ด้านนอก ไปดูน้ำตกกันค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูน้ำพุกันเลยนะคะ เหมือนสไลเดอร์ลงมาค่ะ
ทำเป็นน้ำตกไปชั้นๆนะคะ คุณผู้ชม
มันเหมือนสไลเดอร์ลงมาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ เพราะมีพัดลมให้ แล้วก็ฟังเสียงน้ำตกไปเพลินๆ
ใช่ ทำให้รู้สึกสดชื่นเย็นชุ่มฉ่ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วรู้สึกผ่อนคลายด้วยค่ะ
โอเค เดี๋ยวให้ ถ่ายรอบๆทิวทัศน์รอบๆให้คุณผู้ชมดูก่อน นี่จะตกแต่งเหมือนแบบ ป่า ป่าอะไรอะ rainforest ป่าดิบชื้นเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
มีโต๊ะ
มันเหมือนป่าค่ะ
ถ้าการสัมผัสบรรยากาศน้ำตกก็มานั่งตรงนี้ได้นะคะ มีโต๊ะให้นั่งค่ะคุณผู้ชม
หนูมาจะจะพาไปดูตรงนู้นกันมั่งนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ตามหนูมาเลยต้องเดี๋ยวตรงนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ ที่นั่งในสวนค่ะ ก็อยู่ไม่ไกลจากมุมที่เป็นน้ำตกนะคะ นั่งตรงนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำตกค่ะ ก็สดชื่น เพราะบรรยากาศก็ร่มรื่นอยู่แล้ว มีต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ คุณผู้ชม สมชื่อ Rainforest เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่ม
เที่ยวจะอุ้ม
<laughs> ต้องการบรรยากาศเย็นสบายก็ตรงมุมนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะทำให้ไม่ร้อนค่ะ
แม่ตัวอะไรกัดยุง
มีเสียงตกก็ยิ่งสดชื่นเป็นสองเท่า
แม่ตัวอะไรกัด
ไหวไหม กระโดดเหมือนตัวอะไรเลย เครื่องดื่มของเรา ชา
ชา ชาเขียว
เขียวปั่นเปเป้
ปั่นเจเป้ จะโรยอันนี้ลงมาให้ด้วยนะคะ
โอเค ค่ะ
หนูมาใจชอบสีเขียวสีนี้มากเลย
ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ โอเค
อร่อยค่ะ
อ้อหนูมันตาการันตี
ถ้าจะมาดินเนอร์ต้องขึ้นไปข้างบนนะคะ บันไดมีแสงสีฟ้ากับสีเหลืองสวยมากเลยค่ะ ข้างบนเปิดแสงสีฟ้าด้วยค่ะ สีเหลืองก็มีนะคะ สวยมากเลยค่ะ มีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูที่นั่งกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราได้ที่นั่งตรงนี้ค่ะ ส่วนตัวมากเลยค่ะ
อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ข้างบนค่ะ
ค่ะข้างบนดาดฟ้าค่ะ เป็นดินเนอร์ rooftop ค่ะ ดินเนอร์บนดาดฟ้าที่ Rainforest นะคะ
รู้ไหมคะว่าหนูมาตานั่งที่ไหน
อะไรนะคะ
รู้ไหมว่าหนูมาตานั่งที่ไหน
หนูมันตานั่งที่ไหนคะ นั่งที่โต๊ะค่ะ ที่โต๊ะ วันนี้หนูมันตามีแขกเป็นใครบ้างคะ มีนาเพนค่ะ มีพี่ออฟซับสุดหล่อของเรา
เมนูอย่างเดียวเลยนี่ไง
<laughs> โอเค สุดหล่อเราอ่าอ่านั้นมี ใครคะ คนคุ้นเคยป้าหมีค่ะ จุ๊บ <laughs> กับลูกสาวคนเล็กนะคะ
I love you.
คนโตเดี๋ยวตามมาค่ะ ติดลูกค้าค่ะ วันนี้ติดลูกค้าทำหน้าทำเล็บเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ ลูกค้าที่ร้านค่อนข้างเยอะ <laughs> ป้าเดี๋ยว แม่กับหนูมันตาจะพาดูเดินเดินดูรอบๆนะคะ ดูบรรยากาศ ข้างบนนี้ก็จะแต่งเป็นคุมโทนสีฟ้าค่ะ มีที่นั่งก็จะเป็นส่วนตัวนะคะ ก็จัดเป็นที่นั่งเป็นโซนส่วนตัว ของแต่ละคน ที่นี่ต้องจองนะคะ
หนูมาตาไปนั่งที่โต๊ะแล้วนะคะ
อะไรนะคะ
ไปนั่งที่โต๊ะแล้วนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรารออาหารแม่ขอถ่ายบริเวณรอบๆก่อนนะคะ
ค่ะ
โอเค ไหนดูขอดูหน่อยสิวันนี้หนูมันตาใส่ชุดมาดินเนอร์สวยไหมคะ ว้าว ชุดสวยอะไรขนาดนี้คะ
ติดแค่รองเท้ารองเท้าผ้าใบลืมเอามาจากร้านเดี๋ยวให้พี่สาวเอามาให้
อ้าวจะได้สวยครบชุดใช่ไหมคะ โอเค
หนูมาตาไปนั่งแล้ว
ค่ะ อ่าไปอยู่กับป๊ากันค่ะ เดี๋ยวแม่พาเพื่อนๆไปดูรอบๆไหวไหมนะ <laughs> อ้าว โอเค คนที่มุดนี่ เมื่อกี้นี่ใครเห็นอะไรอยู่ใต้โต๊ะลูก ไปดูรอบๆกันค่ะคุณผู้ชม ฮัลโหลยังไงคะหนูมันตา ย้ายโต๊ะค่ะลงมาข้างล่าง ฝนตกค่ะ
เรนจริงๆเรนมาจริง
สมชื่อ Rainforest เลยนะคะ ฝนตกค่ะ เนื่องจากว่าช่วงที่แม่มานั่งกันเนี่ย เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็ฝนตกก็เลยต้องย้ายลงมาข้างล่างกันค่ะห้องข้างล่าง อาหารเริ่มทยอยมาแล้วค่ะคุณผู้ชม เราไปดูอาหารกัน ข้างล่างเป็นห้องแอร์หนูมันตาหนาวนะคะ ต้องเอาเสื้อป้า
ๆไปนั่ง
ต้องเอาแจ็คเก็ตป้ามาใส่ เดี๋ยวรอดูอาหารกันค่ะ
นี่ไงธรรมชาติ
I love you.
ขอจุ๊บหน่อย
คุณผู้ชมคะ กิจกรรมระหว่างรอของเราค่ะ เรียกว่านอนรอปูเสื่อรอกันเลยค่ะงานนี้ ขลุกขลักนิดหน่อยนะคะ เพราะต้องย้ายโต๊ะจากข้างบนลงมาข้างล่าง ก็เลยต้องรออาหารค่ะ
เสื้อของมันใหญ่จนเลยก็ไปแล้วเนี่ยขอเจอตุ๊กตาอยู่เท่าเดิมแต่ไม่เป็นไรดึกบาก็ได้
อ่ะ โอเค รอต่อไปค่ะ
กลับไปจนกว่าจะได้ หิวแล้ว
<laughs>
วันนี้หนูจะใส่ชุดเปิดโครงนอน
ใส่ชุดเปิดพุงค่ะ โอเค รอต่อไปค่ะ ค่ะ อันนี้อะไรคะ สเต็กอะไรคะเนี่ย
สเต็กหมูพริกไทยด
เด็กหมูพริกไทยด
สเต็กหมูพริกไทยดำค่ะ อันนี้ ผ้าอะไรนะคะ แซลมอนผ้าไข่กุ้งเหรอคะ อันนี้อะไรคะป้ายำอะไรคะ
ำอ่าตำตำหมูครับ
ตำหมู
ตำหมูกระเทียมโทน
ตำหมูกระเทียมโทนค่ะ แล้วก็นี่ไคลแม็กซ์ของเราคืออะไรขาหมูเยอรมันค่ะ แล้วก็อันนี้ของหนูมันตาค่ะจานนี้ ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกรวมค่ะ โอเค เป็นไงคะ หนูมันตาพร้อมไหมคะ อาหารมาแล้ว พร้อมหรือยังคะ แจกจานอยู่ โอเค อาหารพร้อมแล้วค่ะ ไปทานกันเลย
ำพี่เอามากระเต๊ทำไง เออซ้อนเออนี่หั่นค่อยๆหั่นเออหั่นเยอะๆเลยเผื่อน้องด้วย
โอเคไหม อ่ะทานเลยค่ะลูกทานกันเลยค่ะ
ทานกันได้เลยค่ะ จำซับหั่นสเต็กกันหน่อย ดันลืมเปิดกล้อง แล้วจะกินยังไงนะไม่เข้าใจ
กินยังไงลูกกินนะจะกินยังไง จะกินยังไง เปิดหน้าออกสิลูก
โอเค เป็นอันเข้าใจ บรรยากาศดี สวยไหมคะคุณผู้ชม
นั่งๆชิวๆกันไปก่อน
ชอบไหมคะ
ชอบ
ถ้าไม่ทันยังไงเดี๋ยวช่วย
ก็วันนี้ยังไงคะ
เราเรามีน้องๆช่วยยกตามไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวของครอบครัว
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์ กด subscribe กด แชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของหนูมันตา เป็นกำลังใจให้หนูมันตาด้วยนะคะ วันนี้หนูมันตาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย